อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox นะเหมยก็อยู่กับใน Modpack ที่มีชื่อว่า World of Dragon กันอีกเช่นเคยนะก็ในคลิปนี้ ผมก็จะมาทำการฟักไข่มังกรแล้วกันนะฮะ แล้วก็ผมขอ ไม่ไปสู้กับมังกรในถ้ำแล้วเพราะว่าผมไปสู้มาแล้ว แล้วก็เกม crash เรียบร้อยฮะ <laughs> ผมก็เลยหัวร้อนแบบมากๆกับตอนนี้นะ มัน crash แบบบ่อยอ่ะ ถ้าเกิดไปสู้กับมังกรในถ้ำอ่ะนะ มันเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้นะฮะ โอเคก็มาผมก็ทำการcustom NPC เอาไว้ก็เป็น NPC มังกรแลกของนะฮะ ก็จะเป็นทำการแบบขายไข่พวกอันนี้ฮะ พวกมังกรไฟ ผมจะเอาตัวสีแดงไง ผมชอบนะฮะ มีหลายสีนะมังกรไฟ แล้วก็มีไข่มังกรไฟแบบธรรมดาฮะ เป็นแบบไข่ spawner ของมัน โอเค มาทำการฟักไข่กันดีกว่า มันต้องใช้เป็นไฟเป็นไฟ ไฟแช็กอยู่ไหนเนี่ย ผมเก็บเอาไว้ตรงไหนไม่รู้ฮะ ลืมละ แป๊บหนึ่งนะ หาไฟแช็กก่อน ชั้นบนหรือเปล่า ชั้นบน ไม่มี <laughs> อยู่ไหนวะเนี่ย เขาอยู่นี่โอเคฮะ ได้มาแล้ว แล้วก็ต้องการเป็นอันนี้ฮะ เป็นไอ้บล็อกของ Nether ผมก็ไปเตรียมมาแล้วข้างนอกบ้านนะ ผมเคยฟักมาแล้วฮะ แบบมาลองฟักดูก็ใช้ได้อยู่ฮะ แล้วก็มาฟักใหม่ในคลิปแล้วกันนะ อันนี้เก็บไปก่อนแล้วกัน เอาไฟแช็กมา แล้วก็จุดไฟนะฮะ แล้วก็ทำการเอาไข่วางนะแบบนี้เลย แล้วก็ต้องรอให้ไข่มันฟักออกมา ไข่มันก็จะแบบสั่นไปสั่นมา โยกไปโยกมา <laughs> นะฮะ นานมากเลยเนี่ย ต้องรอฮะ รอต่อไป เรียบร้อย ออกมาจากไข่แล้ว ก็จะเป็นลูกมังกรไฟตัวสีแดงฮะ โอเค เราสามารถแบบให้อยู่บนไหล่ตรงนี้ได้นะ เหมือนนกแก้วอะนะ ประมาณนั้น จะตัวเท่มาก แต่ผมจะเลี้ยงให้ถึง stage ที่3 เพราะว่าใน phase ที่3อะมันจะแบบสามารถขี่ได้นะฮะ <laughs> ประมาณนั้น แต่ว่าผมเหมือนมันต้องใช้เป็นอาหารของมันปะ ในการแบบให้มันโตไวๆอะ เพราะว่ามันโตแบบในเกมอะมันโตช้าแบบมากๆเลยฮะ เฮ้ยแต่ว่าไก่มันเยอะมันทำให้แหลกปะเนี่ย ผมว่าต้องเคลียร์ไก่ออกเพราะว่ามันแหลกนะฮะ เอาดาบไฟตีแม่งเลยแล้วกันนะ มันเยอะเกินอ่ะ ไก่มันโคตรเยอะนะฮะ เยอะมาก นี่ไงตีไปเลยเคลียร์ ขอเคลียร์ก่อน ไก่เยอะจัด เอาเนื้อไก่นะฮะ เพราะว่าเนื้อไก่นี่มันคราฟเป็นอาหารของมังกรได้ เอาของเต็มละ โอ้โห ของนี่ก็เต็มตัวเลย ต้องเอาของไปเก็บก่อน มาเดี๋ยวจะคราฟเป็นอาหารมังกรนะ เพื่อให้มันโต เก็บในกล่องนี้เพราะว่ากล่องนั้นมันเต็มละกล่องเต็มไวมากของเยอะฮะ เก็บพวกขนเก็บนี่ไปก่อนแล้วกันนะ โอเคโล่นี่คือผมไม่ใช้แล้วโล่อะ เพราะว่าชุดเกราะผมนี่ก็อึดมากๆครับเป็นชุดเกราะของมังกรเนี่ย แล้วก็ผมจะคราฟเป็นอันนี้นี่หว่าเป็นเหมือนเป็นไม้คทาของมันนะมันต้องใช้อะไรในการคราฟ ไม้คทาผมว่าเลยปะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะผมกดเลย มันอยู่ตรงไหนตรงนี้ไง นี่ฮะมันดียังไงมันใช้ไม้2อันกับไม้อันเดียวในการคราฟแล้วก็หัวกะโหลกมังกร มันยาวกว่าหรือยังไงฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามัน <laughs> คืออะไร มันดีกันยังไง เดี๋ยวผมคราฟอันยาวๆแล้วกันนะใช้ไม้2อันอะ แต่ว่า หากะโหลกก่อนกะโหลกมังกรผมมีเหลือปะในนี้ เฮ้ยมันไม่มีเหรอ โอเคผมว่าเอานี้อันนี้แล้วกันนะ เก็บมาฮะ ลองคราฟดูแล้วกันนะใช้ไม้กระติกแบบนี้2อันแล้วก็เอาเป็นหัวกะโหลก ได้มาแล้วฮะ มาAchievement ขึ้นละ Dragon Commander เราเป็นแบบผู้บังคับบัญชาการมังกรหรือเปล่า แต่ว่ามันสามารถทำอะไรได้วะเนี่ยแต่ก่อนต้องลองเสกมังกรมาดูฮะ มา แล้วก็ ต้องลองดู กดคลิกที่ตัว อ๋อมันทำให้นั่งลงนี่ฮะ แล้วก็ทำอะไรเนี่ย เซตอะไรไม่รู้ รีมูฟกับเซต อันนี้ก็ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมว่าเอาแบบ รีมูฟแล้วกันเฮ้ยมันนอนด้วยว่ะ เฮ้ยมังกรนอนนะตัวเล็ก เดี๋ยวต้องเก็บไปก่อนให้โอเคผมว่าให้ขึ้นแล้วกันนะขึ้นไหลเท่ดีฮะ โอเคผมว่าผมเก็บดีกว่าว่ามันจะเกะกะเกินไปฮะ ผมกลัวมันแบบมันพ่นไฟใส่บ้านไง กลัวแบบมากๆอันนี้คืออ๋อมันต้องกดแบบนี้ถึงจะแบบให้มันอยู่กับที่กับตามเรา แล้วก็เดินรอบๆบ้าน ผมว่าให้นั่งดีกว่าดี <laughs> ดีกว่าเยอะ แล้วก็จะเก็บมันฮะ เพราะว่ามัน <laughs> ผมกลัวมันแบบมันเผาบ้านวะแบบถ้าเกิดมี monster เข้ามาใกล้ๆอ่ะมันจะโจมตีเองให้พวกนี้ เอาผงพิกซี่ก่อน แล้วก็มันจะมีเกาะนะเกาะมังกร แต่ว่าผมยังไม่ทำมาเกาะมังกร ตอนนี้ ผมจะคราฟเป็นอะไรดีแป๊บหนึ่งนะนี่อันนี้ฮะเป็นอาหารมังกร ต้องใช้เป็นกระดูกเหรอ โหเป็นกระดูกธรรมดาผมมีปะเนี่ยกระดูกเนี่ยผมก็โยนทิ้งแล้วก็ไม่ <laughs> ผมไม่ได้เก็บมาฮะกระดูกอะ จากคลิปที่ผมไปฆ่ามังกร ก็มีอยู่นะแต่ว่ามีอยู่น้อยอะกระดูกเรามีเนื้อไก่เยอะฮะ กระดูกแต่ก่อนนะ มีอยู่7ตรงนี้7อันแล้วอันนี้อีก2อันรวมเป็น9บนนี้มีปะบนนี้มีอีก35เอ้ยก็ได้อยู่นะ อันนี้ก็มีอันเดียว <laughs> มาทำการ craft เป็น dragon meat ฮะเป็นเนื้อมังกร นี่แบบนี้เลยฮะ craft มา กด craft ฮะ ชึบได้มา9อันก็ถือว่าพอหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวต้องเก็บมังกรก่อนนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดมันโตในนี้คือมันจะตัวใหญ่เกินไป เก็บมา มันเข้ายังวะเนี่ยเอ้ยมันยังไม่เข้านี่หว่ามันอยู่ที่ไหล่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งต้องกดวางก่อน แล้วก็เอา เฮ้ยทำไมมันไม่เข้าไปในนี้ แป๊บหนึ่งนะ เอา <laughs> what the ต้องกด ให้มันลง แล้วก็กดตรงนี้ว่าได้แล้วอ๋อมันต้องกดย่อเหรอกดชิปเหรอ ไปฮะไปฮะไปฮะ มาเดี๋ยวทำการ วางไว้ตรงนี้แล้วกันนะแถวนี้แหละ กดมันต้องกดค้างแล้วก็ปล่อย ประมาณนี้ แล้วก็เอา dragon meat แต่ก่อนนะสั่งให้มันนั่งลงก่อน โอเคประมาณนี้แล้วก็ทำการให้เนื้อฮะมังกร กดคลิกไปเลย เลือดเพิ่ม แล้วก็ตัวแบบเริ่มใหญ่เฮ้ยมันไม่พอนี่หว่ามันยังขี่ไม่ได้ <laughs> มันตัวเล็ก แต่ว่าเราสามารถอุ้มได้ปะ แต่แป๊บนึงต้องไปคราฟใหม่แต่ผมไม่มี กระดูกว่ะกระดูกมันก็หายากอะมันต้องหา skeleton อะ ผมหาไอ้ spawner skeleton ไม่เจอฮะ ผมแบบขี้เกียจมาหาด้วยแหละ โอเคปาไข่ทิ้งเลย เอาไงดีวะเนี่ย อันนี้ก็ไม่มีเหลือละ แต่ก่อนนะ คิดแป๊บนึงครับว่าจะเอาไงดี ผมก็ขี้เกียจไปเอาที่รังอะเพราะผมต้องเดินอีกอะผมกลัวเกมมัน crash อะ ไม่มีแล้วฮะ ผมว่า <laughs> เราต้องไปหาแล้วไปหาที่รังอะแต่ต้องตัดคลิปอีก หรือเปล่าตอนนี้ แล้วก็ต้องการเนื้อด้วยต้องการเนื้อ ผมว่ามันใช้เยอะอะไอ้ dragon meat อะกว่ามันจะโตเนี่ย จัดว่ายากอยู่ฮะ ผมว่า craft เป็นพวกอาวุธมังกรดีกว่าพวกอาวุธกระดูกมังกร พวกแบบพวกขวานแบบนี้ฮะ มาทำเป็นขวานแล้วกันนะ craft มาเลย แล้วก็ต่อไปนี้ผมทำเป็นไอ้ พั่วแล้วกันนะไอ้นั่นน่ะไอ้ที่ พรวนดินน่ะ มันต้อง craft แบบนี้ โอเคกด craft มาเลยเรียบร้อยฮะได้ไปแล้วไปที่พรวนดิน เอาไว้แบบปลูกข้าวแล้วกันนะปลูกข้าวกิน นี่เก็บไปก่อน diamond ไปฮะเดี๋ยวไปทำการ <laughs> ปลูกข้าวดีกว่า ไปแป๊บหนึ่งผมลืมเอา seed ต้องการ seed seed อยู่นี่ ไป let's go ฮะ let's go แล้วเดดเวิร์บนี่ไปเล่นน้ำ เอาสักตรงนี้แล้วกันนะแถวนี้แล้วกันปลูกเอาไว้แบบให้วัวมันกินนะ สัก8บล็อกแล้วกัน ให้พอเอาหมดแล้วกันนะตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาปลูกที่หลังแล้วกัน เรามีอยู่8เมล็ดนะ seed แล้วก็เอาเมล็ดมาใส่แป๊บหนึ่งอันนี้เก็บไปอันนี้มาฮะ มาใส่ไปเลยได้เป็น achievement ละ จัดว่าดีเลย โอเคประมาณนี้แล้วกันรอให้มันโตฮะ แล้วก็ต้องไปหากระดูกอีกเหรอ ผมรอให้มันมืดแล้วก็ไปหาพวก skeleton ฆ่าดีกว่านะไปฆ่าพวก skeleton แล้วกัน สั่งเซตอันนี้ได้ฮะแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยก่อนนะผมกดอุ้มเหรอ เฮ้ยเฮ้ยมันอุ้มได้เหรอ เฮ้ยโคตรโคตรดีนะแต่ว่ามันบังหน้าจอโหบังสมิธเลย ไม่เห็นเลยฮะปีกมันบังปีกมันใหญ่เกินแล้วตัวก็ใหญ่เกินฮะ บังสมิธเลยโอเควางเลยฮะ สามารถอุ้มมังกรได้โคตรเจ๋งอะ mod ไอ้เคอรี่ออน โอเคก็ตัดคลิปกันมาตรงนี้เลยละกันนะฮะมาเดี๋ยวทำการ craft เป็นไอ้ dragon meat ละกัน แม่งกว่าจะหาได้เอ้ยผม game mode เอามาแม่งเลย <laughs> มันหากระดูกยากมากอะ เพราะว่าพอ skeleton มันเกิดกันน้อยแบบน้อยแบบมากๆฮะ มาครับมาแล้วก็มันใช้ไอ้ dragon meat เนี่ยเยอะฮะเยอะแบบสุดๆเลยเนี่ยในการจะแบบจะขี่มังกรได้สักหนึ่งตัวเนี่ย มันยากลำบากแบบสุดๆหยุดไม่อยู่แล้วฮะ แต่แป๊บหนึ่งอันนี้อันนี้เก็บไปก่อนเอาเนื้ออันนี้มาเตรียมไว้กินก่อนนะ โอเคอิ่มแล้วแล้วก็มาทำการให้มังกรมันโตฮะ กินไปเลย มันจะพอหรือเปล่าวะ เฮ้ยมันเริ่มใหญ่แล้ว ต้องเอาอีกฮะเรื่อยๆกินไปเลยกินไปกินไปหมดแล้ว เฮ้ยมันก็ยังขี่ไม่ได้ด้วยว่ะเอ้าไงเนี่ย เนี่ยผมกดมันกดขี่ไม่ได้ฮะ อ๋อมันเป็นขั้นที่2อยู่ตอนนี้มันเลยขี่ไม่ได้มันต้องขั้น3ขึ้นไป อ๋อตัวนี้คือเป็นเพศผู้นะมังกรตัวนี้ โอ้ใช้เวลาโตอีก47วันในการเป็นขั้นที่3ให้ตายเถอะใครมันจะไปรอวะ ต้องไปหาใหม่เหรอเนี่ยอ๋อผมขาดเนื้อหรือเปล่าไม่รู้ฮะ โอเคผมขาดกระดูกด้วยแหละ มาผมก็ทำการให้มังกรมันโตเป็นถึงขั้นที่3แล้วตอนนี้ข้อตัวใหญ่แบบมากๆเลยฮะ เราสามารถขี่ได้นะตอนนี้ในขั้นนี้นี่ฮะขั้น3แล้ว มาแต่ว่าเลือดมันลดว่ะต้องให้เนื้อกินปะเดี๋ยวก่อนนะ สามารถขี่ได้ครับประมาณนี้เลย <laughs> เพื่อลิ้นพันกัน ให้เนื้อไปธรรมดากันนะธรรมดาอ่ะ กินไปกินไปกินไปโอ้มันกว่าจะแบบกว่าจะโตได้ผมเกม crash มาหนึ่งรอบมันหัวร้อน <laughs> หัวร้อน gaming แล้ว มา ผมไปหาไอ้กระดูกมาไงแม่ง ลำบากมากๆในการให้มังกรมันขี่ได้เนี่ย เดี๋ยวทดสอบฮะบินนี่ไงบินได้บินไวนะบอกว่า ผมกลัวบินแล้ว crash ว่ะเกม ต้องแบบค่อยๆบินนะไม่งั้นคือเกม crash แน่เกมเด้งแน่ แถวนี้มันจะมี cockatrice อยู่นะผมจำไม่ผิดอ้าวผมไปกด shift แม่งร่วง แม่ <laughs> งหล่นเลย มันต้องกดปุ่ม X นะถึงจะแบบค่อยๆลงมานะ เนี่ยขึ้นไปแล้วก็กดปุ่ม X นี่มันจะลงมาที่พื้นประมาณนี้ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นกระต่ายเผากระต่ายเล่นมั่งเลยโหแม่งบล็อกซ้ายกระเด็นกระดอนเลยฮะสุดยอดไปเลยมังกรไฟเสียงแม่งดังมาก <laughs> นะฮะ แล้วตรงนี้มี cockatrice ไหมเอ่ย น่าจะไม่มีละมั้งเอ้ยผมโดน damage จากอะไรเดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้มันกัดไม้พังปะมันกัดไม้ไม่พังนี่หว่ากด G คือกัดเอ้ยนี่ไง cockatrice อยู่ไหนวะเนี่ย ยังมันสามารถกด G แล้วก็กัดได้นะ กด G คือการกัด cockatrice อยู่ตรงไหนด้านหน้าหรือเปล่าโอ้ยโดนฮะผมเจอมาแล้วมันอยู่ฝั่งขนุน โหแม่งมึนตึ๊บเลย เดี๋ยวจะพ่นไฟใส่แล้วกันพ่นไฟไปเลยพ่นไฟไปเลยโอ้โหเสียงมังกรมันโคตรดังอ่ะผมว่าเดี๋ยวผมจะลดเสียงในคลิปแล้วกันนะเสียงมันดังมาก เรียบร้อย เฮ้ยมันยังไม่ตายนี่หว่ามันยังอึดกัดเลยโอเคผมพ่นไฟแล้วกันนะเพราะว่ามันกัดไม่ค่อยโดนอ่ะ เรียบร้อยฮะตาย damage ไฟของมังกรมันแรงแบบมากๆฮะ ผมว่าด้านบนมันต้องมี cockatrice อีกเยอะเลย เราต้องแบบไปล้างบางมันนะฮะมันเยอะเกินไป โอ้ยโดนอะไรวะเนี่ยโดน damage จะต้องบินฮะกดบินก่อนกดค้างแล้วก็บินขึ้นมาเลย บนนี้คือมันจะมีอยู่นะผมจำไม่ผิดผมเคยมาดูมาอยู่นี่ไงเจอแล้วฮะ เราจะเผาไปเลยตรงนี้ เผาให้หมดแล้วตรงนี้ล้างเผ่าพันธุ์ เผาโดนลามาด้วยว่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะเผาไม่มั่วหมดอะ เรามีมังกรไฟแล้วเราแบบสามารถ <laughs> กำจัดตัวอะไรก็ได้ฮะแถวนี้ นี่ไงเรียบร้อยตาย มีอีกไหมเอ่ย cockatrice โอเคเราลองกัดลามะดูฮะนี่เฮ้ยมันกัด8 damage ด้วยว่ะโห damage โคตรเบาเลยว่ะ damage 8เองเหรอ เบามากฮะ กัดไป ผม <laughs> โดนลามะมันถุยน้ำลายใส่ กัดไปกัดให้หมดเรียบร้อย แล้วก็ตัวนี้ด้วยตัวนี้ เรียบร้อยตายฮะ มีอีกไหม cockatrice ตรงนี้ เฮ้ยทำไมมันทำลายต้นไม้ไม่ได้ทำไมมังกรแบบปกติมันทำลายได้วะ ทำไมสัตว์เลี้ยงของเรามันทำลายพวกนี้ไม่ได้ทำลายบล็อกไม่ได้เหรอ โอเคช่างมันแล้วกัน ตรงนี้ก็เป็นบ้านของเราฮะ มันไม่มีแล้ว cockatrice แถวนี้ ซึ่งก็ดีแล้วฮะ นั่นมัน dead worm ของเรานะฮะด้านล่างว่ายน้ำเล่นอยู่ เดี๋ยวบินก่อนบินก่อน บินไปฮะ ผมว่าการขี่มังกรเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันเพราะว่าผมกลัว <laughs> เกม crash มากฮะเอ้ยเผลอกด shift แล้วกดลงมาเลย โอเควางนี่ไว้แล้วกันเอามาจอดอีกที่หนึ่งแล้วกันนะตรงนี้คือมันมืดเกินอ่ะ เอาไว้สักตรงนี้แล้วกันนะตรงข้างไก่กับข้างวัว เป็นคนเฝ้าไก่กับเฝ้าวัวไว้แล้วกันนะมังกรตัวนี้ เรียบร้อยฮะ โอ้ยโคตรเท่อะ <laughs> เสียงนี่แบบดังมากมังกร มาเดี๋ยว ทำการเอาของไปเก็บก่อนแล้วกันปิดประตูด้วยเอ้ยปิด <laughs> ปิดไปสิ โหดังมาถึงในบ้านอ่ะเสียงมังกรอ่ะ เก็บ dragon meat ไปฮะ เดี๋ยวค่อยผมแบบรอแบบให้มันโตแล้วกันนะแต่ว่ามันโตนานนะมังกรอ่ะกว่าจะขั้นที่4กับขั้นที่5นะ แล้วก็ pixie เอา pixie dust มาแล้วกัน โอเคเก็บเอาไว้ก่อนนะฮะอันนี้ แล้วก็เอา charcoal มานี่ เอามาใส่ไว้นี่แล้วกันเอาไปกดอะไรเนี่ย ใส่ไป ผมว่าปิดคลิปดีกว่าเพราะว่าคลิปนี้คือผมว่าน่าจะอัดมานานนะแต่ว่ามันนอนอยู่ผมว่านอนให้แบบให้มันเช้าก่อนแล้วกัน ปิดคลิปตอนเช้าฮะโอเคนอนเอา <laughs> มันกดไม่โดนเหรอ โอเครอเช้าฮะรอเช้า มาเช้าแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าผมว่าเราไปสู้กับมังกรน้ำแข็งดีกว่าไหม <laughs> โอเคฮะก็สำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนเลยกันผมก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย